แก่แล้วมันหมดใส่มันมีดอกอ่อนอยู่
โอ้ส้มนี่บ่ทันได้ไหว้เนาะก็ยังมีดอกอยู่เลยครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมอยู่กับ คุณแม่บัวเรียงคือเก่าเนาะคุณแม่สวัสดีพี่น้องเฮาแหน่ อยู่ดีมีแฮง
สวัสดีจ้า
สวนอันไอ้ดอกกระเจียวนี่กะ พอได้เล่มอยู่ติแม่เฮ็ดจังได๋
พอได้เล่มพอได้เล่มเล่มหน่อยๆมันก็ไหวแล้วมันเดือน10แล้วมันเบิดแล้วอย่างนี้
ครับ
ปลาใหญ่ทั้งนั้นบ่มีแล้วมีแตะนีไปนี่ตะนี่นี่
เดือนหน้าเดือนเฮือก็สิแห้งสิกรอบลงแล้วเข้าหน้าหนาวนี่เนาะ
มันปลาน้อยนี่ แม่น นั่นเห็นบ่มันตายไปน้ำเห็นบ่นั่น
ครับ จังน้อยก็ยุบลงตายลงนี่ก็
มันตายไปน้ำแล้ว
ว่างเพิ่งเลย
ว่างเพิ่งเลยถ้ามันแห้งก็ว่างสุมไฟ
สมเลย
สุมไฟแล้วก็ปล่อยน้ำใส่ ปล่อยตอนนี้มันก็สิไหลรวมรวมหอด
เวลานั้นเพิ่นก็ป่งก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกคือเก่า
เพิ่นก็สิเกิดขึ้นมาใหม่อีกคือเก่า นี่บ่พวง
แต่ว่าพันธุ์ซุ่มดอกกระเจียวเนี่ยเขาก็ขายเนาะแม่เนาะ
ขาย
ขาย
ขายคือการไปตอบการมาสิขายมาเอาโลด
ครับผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนข่าเด้อครับงามงามบ่แม่นงามธรรมดาข่าแดงน้อยคุณแม่บัวเรียงนะครับนอแตกอากลากอยู่บัดนี้นอขึ้นโอ้ยสั้นสังหลางพี่น้องสวนน้อยเพิ่น บ่แม่นธรรมดาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมาฮอดแล้วครับ ข่านี่สวนนี่ก็คือปลูกได้อยู่ถึงปีไปเฮือแม่เฮือ
ปี
ปีเด้เนาะ
เดียวนี่ล่ะ
โอ้ปีเดียวเมื่อวานนี่ก็สับไปที่แม่
สับหมู่บ้านนี่เด้
โอ้สับไปตลาด
ถ้าเป็นตลาดหมู่บ้าน
โอ้ ไปเองเล่นบ่
ไปเองนั่นแหล้วไปสิไปให้
จักแล้ว
อยากให้มีหมู่ไปให้อยู่นั่นสิล่ะ
เบิ่งอยู่ครับ นี่คือข่าแดงน้อยนะครับเนาะข่าแดงน้อยครับพี่น้อง เบิ่งนอเลยครับพุ่นล่ะ ถึงว่าต้นจังสีเนาะแม่เนาะต้นจังสีก็ถึงว่าต่ำๆจังสีก็บ่แม่นว่าสิมันสิอวบเนาะแม่เนาะนอสิใหญ่แม่นบ่
ใหญ่แล้ว
ครับเบิ่งนอเอาเลยครับพี่น้อง
มันกำลังขึ้นนี่ กำลังเที่ยวนี่น้อยก็บ่เห็นมันนี่
ซ้ำนี่ก็ใหญ่แล้วเนาะ
ใหญ่แล้วนี่
คันครับซ้ำนี่ก็ใหญ่แล้วซ้ำรุ่นใดแม่เฮาเอา
ลูกเขาใส่ปุ๋ยเทื่อเดียวได้นี่
แม่รุ่นใดก็แม่ซ้ำเฮาเอา
ซ้ำมาเอานี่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 
ซ้ำนี่พอดีแม่นบ่
เออพอดีเลยนี่พอดี
ซ้ำนี่พอดีสับแล้วก็ปอกพร้อมนะครับ
เออนี่พอดีล่ะ
ปอกล่ำ กินล่ำกินหัวน้ำพร้อมครับ
ที่มันเอาหุ่นม้ามันไปหุ่น
อยู่นี่ประมาณ 80 กอสวนน้อยๆส่ำนี้ก็ได้ครับ80 กอ
แม่นแม่น
ก็ได้สองมื้อเว้นมื้อเอาติแม่
บ่ เวียนอยู่แต่ว่าก็ ตัวนี้มันสุดท้ายหมู่
อืม
เอาทั้งพุ่นมาซะก่อนม่วนม่วนอยู่ม่วนพุ่นปลูกไปคู่แก่น่ะนะ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้อยู่ทางพุ่นก็มีบ่
อยู่ทั้งพุ่นก็มีปลูกไปคู่แก่ซั่นนะยายติ
โอ้ปลูกไว้คู่แก่
แต่กี้มันเฮ็ดได้มันปลูกได้อยู่พุ่นอยู่พุ่น
อืม
ไปหม่องไหนไปตะปลูกก็เอาไปปลูกสักงับไว้
เออ ครับแล้วบัดนี้
บาดนี้ มัน
เออ
คุมื้อนี้มันเฒ่าแล้วมันเฮ็ดไว้บ่ได้คือเก่าอย่างนี้
เออ
เรื่องของมันนั่น มันเป็นดอกแล้วนั่น
เป็นดอกเฮาก็สับเอาจั่งซี้ล่ะติ
ตัดออก ตัดออก
เออเอาหุ่นไปนำในตัวพร้อมเวลาเฮาเอาจั่งซี้ติแม่
อืม
บู๊ยถ้าแม่นเฮาสับเอาอีหลีอีหลอนี่แม่เอาสับเอาจนว่ามันสิได้หลายหลายปานใดแม่อยู่นี่แม่
อยู่นี่บ่นี่มัน ซับครั้งนี้ก็ซับไปอีกแล้วนี่เขาก็วนมานี่สุดท้ายแล้วอีกแค่ประมาณอาทิตย์
อืม
เอาสองเทื่อก็เบิดสองงวดนี่
เออแล้วก็บามือเอาอีก
แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งคนนี้จังสิมาเบิ่งอีก
อืม เฮาปลูกอยู่นี่แม่คันสมมุติว่าเฮาปลูกอยู่กลางแจ้ง
นี่เห็นบ่นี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 ่
ฮะ
นี่มันกินแล้วนี่นี่
อะไรครับ อะไร
บ้งมันกินแล้วนี่นี่
เอ้าคันบ่งกินมันหมายถึงว่าหยังแม่
หมายถึงว่าฝนสิบ่ฝน้สิเบิด
โอ
มันปลายปีมันสิเข้าปลายปี
อื
มันสิเริ่มกินนี่
มเริ่มกิน
สัญญาณของมันนี่สัญชาตญาณของมัน
โอ้ สัญชาตญาณโอ้
สัญชาตญาณของฤดูกาลของมันนี่มันสิเบิดนี่
โอ้เนี่ยจั่งซี้
คันเฮาว่าหดน้ำบ่ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นไว้ มันก็สิเบิดคือกันตัวนี้ก็ได้มันก็สิบ่ออกคือกันนอกันเฮาบ่ใส่ปุ๋ย
อืม นอสิบ่ออก
บ่ออก
บ่ออกแต่ว่าวิธีกำจัดนี่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้วิธีเฮ็ดวิธีแก้
บ่นี่ก็บ่ยากดอกตัวนี้มันเฮาเฮ็ดไปนำเฮาเห็นเฮาก็ขาไปนำนี่
โอ้ฆ่าไปนำคือตัดออกเลย
ตัดออกแล้วก็ปอกขาไปนำปอกเอาโตมันขา
ปอกขาตัวมันพร้อม
ปอกขาโตมันพร้อม
ใส่ดูแม่หาเบิ่งตัวกันน่ะมีบ่จักอันบ่
มีบ่นี่
ใส่ดูครับนี่คันพ้อจั่งซี้บ่เถาะ
บ่มีหรอกคือมัน
บ่ต้องใช้ยาแม่นบ่
บ่
ฆ่าตัวมันเลย
ใส่ยาเบิดหลายกระป๋องมันก็บ่ได้
เออนี่ๆๆใส่ดูครับแม่เอามาเบิ่งเอาออกมาเบิ่งให้พี่น้องเราเบิ่งดูนั่นครับเห็นบ่ครับ
นี่มันไข่แล้วนี่ นี่มันไข่แล้วนี่ นี่มันไข่แล้วนี่นี่
โอ้นี่เนาะ
นั่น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 
นี่ตัวการมันบ่นี่
นั่นนั่นเอง ตัวการมันเขาเป็นดักแด้แล้วนะนี่
โอ้ โอ้เป็นดักแด้แล้ว
แต่ที่แรกก็เป็นหนอนคือม่อนเฮาน่ะนะ
โอ้ อื
แต่มันเป็นแนวซักใย
ม อืม
เฮานั่งตัดไปนำมันก็เห็น
คันเห็นสังเกตหม้องใดแม่เบิ่งจั่งใด
มันก็มีขี้มันสวยอยู่
จั่งซี้แม่นบ่นี่ครับนี่จั่งซี้แม่นบ่ นี่แหม
มันแม่นอยู่มันบ่กินแล้วนะมันบ่เป็นขี้แล้วมันเซากินแล้วน่ะ
เออ โอ้ มันเซากินแล้ว
ตัวมันขี้ใหม่ๆขาวๆนั่น
อืม
คันตัวใดพ้อขี้ใหม่ๆขาวๆนั่น
ไส
แต่จังว่านี่ที่ล่ะ
หาเบิ่งให้พี่น้องเราเบิ่งจักอันกันน่ะ ครับเพื่อว่าเป็นวิทยาทานให้เพิ่น ให้เพิ่นรู้จักเออให้เพิ่นรู้จักไว้
เพิ่นรู้จักบ่
บ่แม่นว่าสิเป็นข่าแล้วก็สิบ่มีศัตรูบ่แม่นเด้ครับ
นี่มัน มันมีแนว
เออ เออมันสิเป็นบ้ง
เป็นบ่งตัว
ใช่เด้อครับอย่าฟ้าวตัดเด้อแม่กันพ้อ
บ่ลกหญ้าซื่อๆ
หาเบิ่ง อืม
หน่อมันกำลังหล่นหล่นเฮาตัดไปวังใดหั่นมันกำลังขึ้นอีก
หน่อนี่หลายคักบ่พื้นหน่อแต่ว่าช่วงหน้าฝนเฮาได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่แม่นใส่อันฝุ่น
เออกำลังขึ้นใหม่ ใส่อยู่ใส่ปุ๋ยน่ะ
เออ
ใส่ปุ๋ยอยู่
ขี้ไก่นี่ขี้ไก่ใส่ได้บ่
ใส่ได้หยังบ่ทันมีผู้ใดเอามาใส่ให้ยะนี่
แต่ว่าขี้ไก่ใส่ให้งามบ่อันค่าซุมนี่
คันอยากเฮ็ดเด้อ หดน้ำเบิดปีก็ได้เก็บหน่ออยู่เบิดปี
เนี่ย
เออ
หน้าแล้งแฮ่งออกหน่อดี
หน้าแล้งก็ใส่น้ำมันพอใส่ฝุ่นให้มันพอขายอยู่เบิดปีคือกัน ของแม่นี่เป็นหยังที่ยังหน้าแล้งยังบ่เฮ็ด มันเฮ็ดบ่ได้มันเมื่อย <laughs> มันเมื่อย
โอ้มันมี
<laughs> มันเฮ็ดบ่ได้มันเมื่อยอยากได้ก็เฮ็ดบ่ได้มันแดดร้อน
ครับ โอ
เอ้ อ
แต่ว่ากันหน้าแล้งกันเฮาใส่น้ำ
นี่ คันหน้าแล้งกัน
คันพอน้ำบ่เถาะ
คันพ่อน้ำนี่คือเกิดอยู่เบิดปีได้ขายเบิดปี แต่ว่าคันยังน้อยยังหนุ่มมีเหือมีแฮงนั่น
เออ
แนะนำให้ปลูกหน้าแล้งมันบ่อังบ่
ตลาด
ตลาดบ่อัง
เพราะว่าค่ามันสิน้อย
หน้าแล้ง ค่ามันหน่อย ซ่าผู้เฒ่ารุ่นนี้มันสิหลายอยู่แม่นบ่ถ้าฝนตกมาแม่นบ่จังได้เอาไปขายแม่นบ่
ครับ ครับผม
แต่ละบานนี่มันก็ยามละยามฝนมามันก็ หลายมันก็ขายยากแหน่จักหน่อย
ครับ
บ้านในขนาดแรกนี่มีเท่าใดก็ได้เอา เขาก็บ่เอาบ่อั้นบ่อั้นเพราะหยังติ เฮาบ่หาแต่เฮ็ดมัดใหญ่มันก็ได้ขายดี หน้าแล้งนั่นขายดีค่ะขายดีอีหลี
ครับบ่หาแต่เฮ็ดมัดใหญ่ก็ได้ขายคือ่เก่าเพราะ
บ ได้ขายคือเก่า
ว่าผู้กินข่าเพิ่นก็กินอยู่แล้ว
ผู้กินข่านี่มันก็กินประจำอยู่แล้วเพราะว่าข่ามันเป็นของปลอดสารเข้าใจบ่
เออ ของปลอดสารแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นยาในตัวพร้อมเป็นสมุนไพร
เป็นยาสมุนไพรอ่อมก็ได้ นึ่งใส่ปลาก็ได้ ลวกกับแจ่วซื่อๆก็ได้มันกินได้หลายกินสดก็ได้
ซื้อ ซื้อไปฝากคนก็ได้
ซื้อไปฝากพี่ฝากน้องก็ได้ แม่นแท้เขามาจากกรุงเทพกรุงไทยจังซี่เนาะลูกหลานมา
ครับ
ฝากซื้อกันฝากเป็นแถว
ครับผม
ยามคันเขาขึ้นมานั่น แนะนำให้ปลูกเอาไปปลูกโลดว่าปลูกยามแล้งเอาโลด
เออ
หดน้ำยามแล้งโลดปลูกเท่าใดก็บ่อั้น
แฮ่งได้ดี
ได้ดีแฮงยามแล้งอีหลีบ่แม่นว่า
ได้ดี เออเออแต่ว่า
ตั๋วซื้อตั๋วขาย
บ่แม่นว่าเราสิเอาเปรียบลูกค้าดอก
บ่
แต่ว่าก็ขายส่ำเก่าสำหรับแม่บัวเรียนนี่
ขายซ้ำเก่า
แต่ว่าแนะนำผู้สิปลูก
เนี่ยนี่แนะนำว่าสิปลูก
คือว่า คือว่าค่ามันสิน้อยในหน้านั้นหน้าแล้งอะ
หน้าแล้งนั่นค่ามันอึด
ค่าอึดแล้วก็มันก็ตีตลาดได้ง่ายแม่นบ่แม่นบ่ล้น
เออ เออแม่นมันบ่ล้นตลาดบ่อังตลาด
มันบ่ล้นตลาด เออบ่อังตลาดบ่คำว่าเอาไปนี่คือหมด
เมิด
หมดแท้ฮอดบ่ผู้ฮอดบ่คู่กันแม่นบ่ฮอดบ่พอ
เมิด บ่คู่กันผู้สิท่ารับซื้อก็บ่คู่เขา
เออ อืมครับ
อัน คันยามฝนนี่มันขายบ่ค่อยดีบ่มันค่อยอืดเนี่ยมันก็เฮ็ดมัดใหญ่บักใหญ่เนาะ
อืม ครับ อืม
มัดบักใหญ่มันก็จั่งค่อยออก
ครับผม
มันจั่งค่อยได้ขาย คัน คือยามนี่บ่ได้ดอก
เออ อันนี้ค่าปีหนึ่งแล้วเนาะป๊า
ยามแล้งเอายามแล้งดูเด้อไผสิปลูก
ดเบิ่งหน่อเลยครับพี่น้องเด้อเบิ่งหน่อ
ไผสิปลูกให้ปลูกยามแล้งเด้อ
ครับผม เออใส่หาเบิ่งอันมันกินใหม่ๆกันน่ะมีบ่
ว่าเงือกๆเบิ่งอยู่เดียวนี่ล่ะ
เออ ปัญหามันคือตัวนี้แหละตัวศัตรู
ศัตรู
ตัวฉกาจเลยนี่ครับ
นี่ล่ะตัวสำคัญตัวสกาดมันน่ะนี่
คันมันลงกอได้แล้วเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องคันบ่เบิ่ง
คันบ่เบิ่งไปนำ
บ่แม่นว่าสิเบิ่งเอาแต่หน่องามอย่างเดียวเด้อครับเบิ่งกอเบิ่งอันกกเบิ่งลำมันพร้อมว่ามีหยังอันเจาะมีหยังใส่บ่เนาะ
แม่ตั้งใจไว้อยู่นี่ว่า ซ้ำนี่ก็พอแล้วแม่แห้งแม่คิดว่าได้
ครับผม
แต่ว่าบ่อยากขยาย
แล้วบัดนี้ก็ธรรมชาติของข่าซุมนี่มันสิสูงส่ำนี้มันบ่แม่
บ่สูงซ้ำนี่แล้วสูงกว่านี้อีกคันมันงาม
ถ้างาม
ถ้างามแห้ง
เอาอันนี้ยังบ่ทันได้งามบ่
บ่ได้บ่ทันได้งามปานใดนี่
แม่นบ่
นี่ยังบ่ทันได้งามปานใดนี่พอปานกลาง
ถ้าเราปลูกอยู่กลางแจ้งกับเราปลูกอยู่ร่มอันใดมันสิงามกว่ากัน
อันนี้มันพอปานกลางนี่ค่าเดียวนี่เดี๋ยวนี้
ติ
พอปานกลางนี่ก็ปลูกอยู่ห่มมันก็สิโยงขึ้นสูงกว่านี้นี่
แต่ว่าผมว่าปลูกอยู่แจ้งนี่ความแตกต่างกับอยู่ร่มมันสิหม้องใดบัดนี้ความแตกต่างสิอยู่นอติคืออยู่ไส
สิอยู่หนอมัน
นอสิใหญ่
หนอมันใหญ่ยาว
คือจั่งใด คันปลูกอยู่กลางแจ้งคือจั่งของคุณแม่นี่
ของคุณแม่นี่หนอมันบ่เกิดยาวมันสั่นเห็นบ่นี่
แต่ว่ามันสิลงหัวบ่ใช่ไง
มัน สิเป็นหัวแล้วมันสิเป็นกอเป็นปองแล้วนี่
ครับผมครับ
ถ้ามันเกิดอยู่ห่มนั่นคันมันห่มมันงามดีๆนั่นบ่ มันสิบ่ทันมีปองนี่ซ้ำนี่มันบ่ทันมีใบซ้ำนี่
มันสิบ่ทันได้มีปอง
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
อันนี้มี ครับไป
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวนั้น
ครับ ครับ
คันมันยาวนั่น
ครับผม แต่ว่าความสูง มันก็สิส่ำนี้ไปตลอดแล้วเนาะแม่มัน
นี่มันก็สิซ้ำนี่ล่ะนี่เพราะว่ามันกลางแจ้ง
กลางแจ้งเนาะ
ซึ่งแม่ก็บ่ค่อยเน้นฝุ่นเน้นปุ๋ยมันแม่ว่าสิ ปล่อยให้มันกอใหญ่ๆ
แต่ว่าบางสวนบางหม้องเพิ่นก็เอาร่มเป็นพี่เลี้ยงเนาะร่มไม้ใหญ่แมันบ่แม่
แม่บ่ค่อยตัดดูเพราะหยังติเพราะ คิดว่าสิเอายามแล้ง สิเอาอ่อนจักหน่อย <coughs> สิเบิดฝนนี่โอ้ยแหดคอ สิเอากี่ไก่แม่เขาเทน้ำคลองนี่สิให้เขาเทให้น้ำคลองนี่
ครับ
1 2 3 4 4นี่สิได้8 สอบ กาสิเด้งใส่8 สอบสิใส่น้ำเสียยามแล้ง
ครับผม
จังมาเบิ่งอีกยามแล้งกับแม่มีแห้งเขา
แล้วบัดนี้เนาะแม่คุณแม่ถ้าผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็มาเอาได้เนาะแม่
พันน่ะมีอยู่มี
มีขายให้อยู่ครับ
ขายให้อยู่
บ่แม่นว่าสิมีส่ำนี้นะครับสิมีหลายหม่องอยู่มาเรียกเอา
บ่แม่น ซ้ำนี่
เอาเป็นกอหรือเอาแต่เจ้าถ้าสิคุยกันเนาะแม่เนาะ
แล้วแต่สิคุยกันเอาเสียวหน่อยเอาหลาย
คุย ง่ายง่ายคุณแม่คุยง่ายเพิ่นว่าใจดีป้าแม่ไปเบิ่งกันหม่องมันสูงๆกันน่ะบัดนี้
บ่ยากบ่ยากกับผู้ใดสิมาเฮ็ด โอ้ย
อันนี้สวนนั่นดอก
ดอกคูด
คูด ดอกคูด ฝนมื้อเช้าฝนตกแฮงติแม่มื้อเช้านี่
โอ้ยแห้งวันฝ่าหัวมึง
เฮือบ้านฟ้าหัวบ่ติ
ไปจังหันที่แรกบ่ได้เอาหยังไป
โอ้พูดแล้วครับ
นี่
บ่แม่นแบบมีแต่ข่าเด้อครับเบิ่งสวนคุณแม่เด้อสิล่ะครับอันนี้เก็บขายเป็นกิโลก็ขายแม่นบ่ครับแม่
กิโลเป็นกิโลกิโลละ80 บาท
แต่ว่าเราบ่ได้ห้อยเองแม่นบ่
บ่เก็บส่งเป็นกิ้โลทุกวัน
โอ เก็บขายทุกวันกิโลละ80 บาท เก็บดอกมันนี่เนาะ
เนี่ยจังซี่ล่ะ
โอ้ นี่ความแตกต่างบ่แม่นี่แม่
ความแตกต่างคมแล้วนี่
อันนี้ข่าอันเดียวกันนั่นบ่
บ่คนละอันตัวนี้
อันนี้ข่าหยังเนี่ย
ข่าแดงอยู่
โอ้อันนี้ข่าหัวข่าตาแดงข่าแดงน้อยบ้านเฮา
ข่าตาแดงน้อย
ข่าพื้นบ้านบ้านเฮาครับนี่ซุมนี้ข่าตาแดงบ่แม่นข่าเกษตรน้อยเด้ครับ
บ่แม่นข่าเกษตร
เออบ่แม่นข่าเกษตร
ข่า
เออข่าตาแดงข่าแต่ปลูกอยู่ไสก็เป็นดอกอันนี้ครับ ปลูกนำฮั้วนำเฮาฝังดินไว้ก็เป็นโลด แตกกอแตกหน่อคราวเดียวครับ ข่าตาแดงข่ากินหน่อซุมนี้ครับ
ข่าหน่อ
โอ้ย สวนเพิ่น พูดแล้วครับ ครับ นี่จังแม่นครับ ซุมในฮ่ม โอ้ เอาต้นกล้วย เอาฮ่มไม้เป็นพี่เลี้ยง
เออ
โอ้ มันก็คือ โอ้ ความสูงมันสิขึ้นมาของมันเอง โอ้ งามครับพี่น้องนี่
งาม
นี่ความแตกต่างกับเฮาปลูกกลางแจ้ง กับอยู่ฮ่ม ครับ
อยู่ฮ่ม
ครับ แต่ว่า
นี่ นี่
โอ้ มันสิเหี่ยว มันสิเหี่ยวขึ้นมาครับ
มันเหี่ยวขึ้นมานี่
มันสิเหี่ยวเด้ครับพี่น้อง สูงอยู่ก็จริง แต่ว่ามันสิเหี่ยว
สูงอยู่ก็เหี่ยวนี่ นี่เห็นบ่
เหี่ยว ลำน้อยซ้ำ นี่ ว่ามันข่าน้ำบ่แม่น
ม่วนอยู่หั่นบ่ทัน คันซ้ำนี่มันได้สามใบแล้วแม่นบ่
ครับผม
อยู่หั่นมันเตี้ยมันได้สามใบแล้ว นี่ ครับ มันยังบ่ทันมีใบนี่ นี่
แสดงว่าหัวซุมนี้ก็สิน้อยแม่นบ่
หัวนั่นใหญ่อยู่ แต่ว่าลำมันน้อย
โอ้ ลำน้อย เพราะว่าข่ามื้อนี้เฮาก็กินลำนำเนาะ
เออ เฮากินลำมันนี่
เฮากินลำพร้อมเด้อครับ ปอกกินลำครับ
เฮากินลำ ปอกกินกันน้อย มันลำน้อย แต่มันก็ได้ยาว
ได้ยาว
นี่
ความแตกต่างมันบ่ลำอวบลำใหญ่
เออ นี่เห็นบ่นี่
เออ ครับ
มันพอเอาแล้วนี่
เออ นี่ ซุมนั้นพอเอาแล้ว แต่ว่ายาว
แต่ว่ายาวนี่มันก็ยังยาวอีกอยู่นี่ ยังสิยาวอยู่นี่อยู่นี่
โอ้ย ก็ท่วมหัวเฮาพุ่นละ
สองใบนี่ เออ
ครับ
นี่นั้นพอเอา
เออ สองใบมันพอเอาแล้วซุมนี่ครับ
เออ มันพอเอาแล้ว พอสับนี่
ครับ
สับซ้ำนี่พอดีนี่ มันอยู่หุ่นบ่ยาวปานนี้ คันยาวซ้ำนี่มันได้สามใบแล้วนี่
เออ อัน
มันบ่เป็นอยู่ฮ่มนะ
ครับ อันนั้นมันเตี้ย เตี้ยอยู่ก็จริง แต่ว่ามันใหญ่
เออ
มันอวบ ลำใหญ่ครับพี่น้อง ลำใหญ่ แต่ว่าหัวสิส่ำกันบ่คุณแม่ หัวมันเนี่ย
หัวใหญ่ ตัวนั้นหัวใหญ่อยู่
โอ้ แต่ว่าอันอยู่กลางแจ้งหัวก็ใหญ่กว่านี้เนาะ เนาะ
เออ แม่น
ลำก็สิใหญ่กว่านี้ ลำอวบกว่านี้ครับ
นี่มันพอเอา
แต่ว่าพอพื้นความสูงนี่บ่ท่อเพิ่นดอก
เออ บ่ท่อ
เพราะมันยืดนำฮ่มเนาะแม่เนาะ
ตัวนี้มันยืดนำฮ่มนี่
ยืดนำฮ่ม
นี่
ครับ
นี่มันยืดนี่
เออ
มันยังอ่อนแฮงตัวนี้มัน
ครับผม
มันยังสิยืดอีกอยู่นี่
เออ
นี่เอาตั้งแต่การ
ที่แม่ฮอดพุ่นบ่แม่พุ่น
แม่นฮอดป่าพุ่นน่ะ ป่านั่นสุดมันเป็นคิ้วไป
ให้ว่าบ่ปลูกหยัง ปลูกแต่ของเศรษฐกิจ
แม่น
ของส่งตลาดอ้อยต้อย
เออ
เออ เป็นมันสำปะหลังกับปลูกหม่องอื่น
มันสำปะหลังบ่มีบ่
ชื่อ
ปลูกกับปลูกพุ่นน่ะ พุ่นบ่อนเดินทางนั้น
โอ้ ทางพุ่น
เขาบ่ปลูก ที่เขาหนูเขาก็
อันดอกคูดนี่มันจักไร่แม่ อันเขาปลูก
ก็สิประมาณสองน่ะมั้ง
เก็บทุกมื้อ ขายทุกมื้อ
ขายทุกมื้อนั่นล่ะ
ขายเป็นกิโลเลยครับพี่น้อง
พอได้กินนำต้นนั้นนำนั่นแน่
ครับ เนื้อมันย่ำมันนี่แหละเนาะ
มันน้ำมัน
เออ ขายนั่นแน่อันนี้แน่ปนกันก็ได้มือละพัน 2,000
แม่ก็สาง
เออ ครับ อันนี้ยังต้นนี้ยังไงนี่หมากนี่ยัง
นาวตัวนี้
บักนาวยังคือสิสูงแท้
เอ้า บักนาวก็จังสิตัวเรา มันก็
คือแม่
มันโดนล่ะ
โอ้ <laughs> จักแล้วลูกละว่าต้นบักส้มโอ
บ่อยบ่แล้ว บักนาวตัว
เออ บักนาวยังมันเป็นหน่วยใหญ่แท้แม่
บักนาวแป้นพิจิตร
โอ้ แป้นพิจิตร มันจะโดนบ่แม่หลายปีบ่นี่
ห้วย เฮาก็ได้ 2 ปีเลยล่ะ 2 ปีได้นี่
ห้วย 2 ปีบ่ใหญ่ส่ำนี้เด้อ
โอ้ย
ทางสวนนี่แม่ครับ หน่วย อันนี้หน่วยน้อยดอก หน่วยอ่อนอยู่ท่านมีน้ำดอกครับ
น้อย อ่อน บ่ทันมีน้ำ
เออ หน่วยส่ำนี้ครับ
นี่ก็บ่ทันมีน้ำ แม่มันม่วง
ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ หน่อยแม่ บอกพี่น้องเขาเนี่ย บอกลูกบอกหลานเขาเนี่ย ผู้ใดเบิ่งแนะนำเนี่ย เออ
ว่าจังได๋เนาะบาด
แต่ผู้ใดอยากปลูกอยากฝัง
ไผอยากปลูกอยากฝังก็มาเอาไปปลูกเท่านั้นเดียว
เออ นำแม่เลยเนาะ
ก็นำแม่นี่นะไปปลูก เออ ก็เบิ่งเอาโลดนี่ เออ ของกินในฮั้วในสวนนั่นนี่ก็นำมีฮั้วมีสวนอยากให้มันได้ซื้อ ผักอีตู่หนึ่ง หัวสิงไคหนึ่ง กล้วยหนึ่ง หมากพลูหูหลา ผู้ใดเคี้ยวหมากเคี้ยวพลู บ่เกินเคี้ยวพลอย
ปลูกต้นสองต้น
ให้มันมีไว้โลดในสวนเฮา
กินบ่หมด
สวน
ปลูกแค่ต้นสองต้นนี่ก็ได้
แม่น ซ้ำสิเฮ็ดกิน
เออ บ่แม่นว่าสิปลูกขายอย่างเดียว
บ่แม่น
ปลูกไว้แต่กิน
เออ ปลูกไว้แต่กิน เหลือกินก็จั่งค่อย
ข่านี่ สมมุติว่าข่านี่ปลูกว่างสองกอสามกอกินบ่หมด
บ่หมด
ว่าแต่เบิ่งดีๆ
เออ รักษาเอาให้มันได้
ยายพี่ยายน้องก็ได้
เห็นบ่ก็กล้วย บ่มีปัญญารักษา แต่กี้นั่นตัดไปขาย
เออ
เดี๋ยวนี้เฒ่า
กล้วยเนี่ย
เมื่อย เออ แต่กี้บ่ให้หน่อมันขึ้นหลาย กล้วยนี่คือกันนี่ คันให้หน่อมันหลายปานนี้หน่วยมันบ่ตรง เห็นบ่นั่น
เออ ครับผม
ออกแล้วก็แต่ว่าก็บ่มีหน่วยนั่น
ครับ
เอาต้นมันออก ต้นมันบ่งามก็ตัดออก
เออ ครับ
อันอยากให้ได้อยู่แต่ว่าหั่น
ครับ ขอบคุณหลายๆ เนาะคุณแม่เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ อวยพรให้ลูกให้หลานนำนะ คลิปเนี่ย
อวยพรให้ลูกให้หลานก็ให้อยู่ดีมีแฮง
เออ
ให้มีกำลังมั่งซ่า ให้ได้เฮ็ดได้สร้าง ให้ได้กินได้ทาน
ครับ
เกิดชาติใดก็ให้แข็งแรง
เออ
อ้วนท้วนสมบูรณ์
เลขมื้ออื่นออกตัวใดก่อน เลขมื้ออื่น
เลขมื้ออื่นบ่
ครับ เพิ่นบอกมาตัวใดก่อน
แล้วแต่โชคแต่หมาน อย่าสิว่าแม่ตั๋วเด้อ
เออ
แม่ไปจุดธูปได้ 1 กับ 2 กับ 0
โอ้ 120
เออ
เอา ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง โชคหมานพากัน
โชคหมานก็
ขอบคุณครับ
ท่านใดก็จะสิลืมแม่เด้อ
<laughs>